ค่ะมาเจอกับช่องกันเกาแอนด์แฟมิลี่นะคะวันนี้ผมจะมาสอนทำประเทศ3ประเทศนะคะ ประเทศที่1ประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งจะทำรูบิก3x3ก็ได้หรือรูบิกเทียนยางก็ได้ครับ จะมี3ลูกนี้ที่ทำได้ครับ ดูประเทศที่1เริ่มประเทศหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีสีแดงแล้วก็สีขาวใช่ไหมครับเราก็ต้อง สมมุติเราก็ต้องเอาสีขาวเนี่ย มา เห็นข้างบนไหมสีแดงแบบนี้เราก็ต้องบิดขึ้นมา แล้วก็บิดขึ้นมาข้างบนมันก็จะได้ประเทศญี่ปุ่นสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่พอเราจะทำประเทศที่2เราก็ต้องกลับไปก่อน กลับไปที่สีขาวให้มันนี้ไปก่อนไม่งั้นมันจะกลายเป็นมั่วเลยนะครับ ต่อไปเราก็ <coughs> ดูดีๆไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำประเทศ บราซิลกันนะครับ <coughs> บราซิลก็จะมีสีเหลือง เหลืองเขียวฟ้ากันนะครับนี่ครับ สีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับ เราจะทำกันเลยด้วยการเอาสีเขียวเนี่ย สีเขียวตรงนี้มาบิดให้มันอยู่ในสีฟ้านะครับ ก็เริ่มไปเลยบิด แล้วก็บิด บิด บิด บิดจนกว่ามันจะได้นะครับ <coughs> แล้วก็เอาสีเขียวมาใส่ตรง สีนี้แล้วก็เอา ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ สังเกตดีๆพอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ สังเกตดีๆนะยังมีสีเหลืองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็เอาสีเหลืองเนี่ย ดันมันขึ้นไป ให้มันกลายเป็นแบบนี้ มันก็จะ ก็คือสีส้มมันก็จะตัดมาก็ใช้สีส้มไปแทนนี่ครับ ก็จะได้ประเทศบราซิลแบบนี้เลย ต่อไปครับ ประเทศลาวนะครับ นี่กลับก่อนแบบนี้นะปุ๊บ แล้วก็ เอาสีขาวมาก่อนแล้วเราก็จะมี ขาวฟ้าแดงนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือ ฟ้า ไม่ใช่น้ำเงินแดงฟ้า เฮ้ยน้ำเงินแดงขาวนะครับ จะเป็นสีฟ้าหรือสีขาวก็ได้แต่สำหรับผมสีน้ำเงินนะครับ เริ่ม ผมจะแก้ละทีนี้อันนี้เพื่อนๆผมจะทำแบบให้เพื่อนๆเห็นแล้วพอผมเอามาให้ดูปุ๊บผมก็จะเอาลงผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วผมก็จะแบบค่อยๆถอยหลังไปแล้วผมก็จะแก้ให้ดูครั้งที่2นะครับ เริ่มเลยประเทศลาว ประเทศลาวครับ งงกันแล้วสิ นี่ผมก็จะกลับแล้วครับ ทีนี้ผมจะสอนแล้วนะ เอาสีขาวมาไว้ตรงนี้ เราเลยนะ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเราทำประเทศตามพี่ๆตอนตัวเองยังแก้รูบิกแบบมั่วๆแล้วก็ แก้รูบิกกลับมาคืนไม่ได้ก็ทำแบบนี้ไปตั้งโชว์แทนก็ได้ทำแบบประเทศแทนนี่ทำประเทศแทนก็ได้แบบอันนี้ก็ภาคภูมิใจแล้วขนาดผมอะ เตะบอลโดนรูบิกอันเนี้ยแตกออกมาผมยังประกอบผมยังไม่เสียใจอะไรแม้แต่1%เลยนะ จริง อะ เราไม่พูดภาพพอเพ เอานี้มาปุ๊บ สีขาวมาปุ๊บเห็นสีแดงไหมเห็นสีแดงไหมบิดลงไป แล้วมันก็จะอยู่บิดสีแดงลงไป ตรงนี้แล้วมันก็จะได้แบบนี้ แล้วปุ๊บ เราเนี่ยก็ต้องทำสิ่งใดๆเห็นสีฟ้าไหม เห็นสีฟ้าไหมเราก็ทำอย่างนี้เลยเราดูนะ ดูก่อน แบบนี้ มันก็จะได้แบบนี้เอาสีอันนี้เอาสีน้ำเงินมาใส่สีเขียวตรงนี้นิดนึง และทุกคนจะสังเกตนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขียนไว้ดีๆจะเป็นแบบนี้สีแดงยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ สีน้ำเงินที่เราบิดมามันก็อยู่ตรงนี้ เราก็แค่ บิด มันเป็นแบบนี้มาตรงนี้เป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องบิดมุมบิดมุมปิ๊บเห็นไหม บิดมุมจากข้างบนนี้ ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ไอ้ตัวนี้แล้วก็บิดมาอีกปึ๊บอันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยเป็นไงครับสามประเทศของผมใครชอบแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย